ไม่ได้กระตุกธรรมดากระตุกแบบกระตุกสุดๆด้วยนะ โอ้ย กระตุกครับ กระตุก
ใช่
โอ้โหแม่ง
โคตรแสบหู
เอาละครับผมนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่ในช่อง HZ Channel อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมนะ โอ้ยกระตุกกระตุก กระตุกมาก โอ้ยเย็ดเช่เย็ดเคโอ้โห ว่า
รู้จักแถบปะครับแถบ
แทรปเหรอ
เสียงครับแต่
ผู้ชายที่ทำเสียงผู้หญิงได้อะนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ่าฮะรู้จัก
นายทำเป็นป่ะนายทำเป็น
เออเขาไม่รู้นะคะว่าเราเป็นผู้หญิง เออไม่รู้อะ ลองปะล่ะ
ลองทำดู ลอง
<coughs> สวัสดี
แต่วันนี้ไม่ต้องลอง
<coughs> สวัสดี
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ลอง เดี๋ยวเราลองบ้างเดี๋ยวเราลองบ้าง
อ่า
จะฟัง
โอเคโอเค
จะฟังไหมอยากฟัง
นั่นขาสเลนแล้วนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
ได้ยินไหมคะ
เฮ้ยอย่างเหมือนเลย
ได้ไหม
ได้ได้ได้ นี่นายเป็นผู้ชายแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เราเป็นผู้ชาย
แล้วนายรู้หรือเปล่าว่าเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
นายเป็นผู้ชายนะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจแน่ใจแน่ใจ เราแน่ใจเราแน่
ถ้าเราไม่ใช่ผู้ชายอะ เสียงเราเหมือนผู้ชายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นายฝึกมานานยัง
เราเพิ่งฝึกมา3 วันที่
ก็ โอเคอยู่เสียงคล้าย
เราต้องฝึกเยอะต้องฝึกเยอะ
ใช่ใช่ใช่ เราจะเฉลยเขาดีไหมนะ เฉลยไปแล้วกันเนาะ นายคิดว่าเราเป็นผู้ชายจริงๆเหรอ
มั้ง เราเชื่อมั่นในตัวนายนะ นายเป็นผู้ชาย ชายนั้น
เออ ไม่ใช่
นายไม่ใช่ผู้ชาย
ใช่ฉันไม่ใช่ผู้ชาย
นาย จริงๆเหรอใช่ปะ ไม่เขียนเลยผู้ชายไม่ใช่ผู้
เสียง เสียงฉันมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
ชายใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่สิ
ใช่เหรอยูยะ
ใช่
โอ้พระเจ้าจอมันยอด
เฮ้ย เอ้ยนั่งดูทีวีเปิดทีวีได้หรือเปล่า เปิดทีวีได้ไหม
แล้ว
เฮ้อ จังหวะเพลงคุณนะ จังหวะเพลงคุณนะ สวัสดีครับ ฮัลโหลได้ยินเปล่า
อ้าว
<laughs> โอ้ what the fuck <laughs>
I am Batman.